สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับครูเที่ยงนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมในวันอาทิตย์ที่สามนะครับเด้อ นะครับอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ก่อนส่งนะครับผมตัวนี้เป็น Casio นะครับอ่า Casio ซี ที หกสี่ศูนย์ นะครับที่ครูเที่ยงลงไปเมื่อวานนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับวันนี้จะไม่รีวิวก่อนส่ง นะครับผมตัวนี้จะเป็นจัดส่งไปที่คุณสุจิรานะครับวงปัญญาอยู่ที่อำเภอเมืองลำปางนะครับผมพร้อมหนังสือโน้ตนะครับแถมหนังสือให้พร้อมอะแดปเตอร์ นะครับเป็นรุ่นนี้ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับผมตัวนี้ใช้งานง่ายเพราะว่าสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น volume รวมนะครับ volume รวมอันนี้เป็น volume accom นะครับ volume คอร์ด กลองนะครับแยกกันนะครับกลองกับคอร์ดแยกกัน อ่าอันนี้ปิดกลอง คอร์ดดังปกตินะครับ นะครับอันนี้คอร์ดดังปกติดังเบาปรับได้ตรงนี้เลยนะครับคอร์ดนะครับอันนี้กลอง อ่าอันนี้กลองนะครับ อันนี้ทั้งหมด นะครับอันนี้เราปรับได้ นี่ดังเบา ลำโพงดังดีนะครับรุ่นนี้ลำโพงเสียงชัดเจนนะครับผมอ่าตัวนี้ถ้าเราจะเล่น อ่าเดี๋ยวตัวนี้นะครับเช็คก่อนครับอันนี้กลองนะครับปิดเปิดตรงนี้ถ้าเราจะเล่นทั้งหมดนะครับให้เราเลื่อนขึ้นไปสุดเลยนะครับ off นะครับ off แปลว่า ใช้ทุกริมเลยนะครับเดี๋ยวกูจะลองให้ดู อ่าทดสอบริมนะครับ หกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดริมนะครับผมตัวนี้ อ่าเสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีเสียงชัดเจนนะครับลำโพงก็ดังกระหึ่มนะครับดังกังวานดีนะครับผม ทีนี้ด้านบนจะเป็นเสียงทั้งหมดเลยนะครับด้านบนแถวบนจะเป็นเสียงทั้งหมดนะครับนี่ครับ และจะมีสองแถวบนกับล่างนะครับถ้าเล่นถ้าไฟอยู่ด้านบนแบบนี้จะใช้เสียงของทั้งบนนะครับเช่นเปียโนนะครับเปียโน นะครับอันนี้เปียโนนะครับ อ่าอันที่สองก็จะเป็นฮาร์ปซิคอร์ด ไวบาโฟน อ่า jazz organ นะครับไล่ไป อ่า pipe organ อ่าอันนี้ brass string นะครับไล่ไปเลยนะครับฟลูตเนี่ยไล่ไปเลย chorus jazz guitar bell ระฆัง ครับนี่ครับ percussion อ่า percussion นะครับทีนี้ถ้าจะเอาแถวล่างนะครับเรากด select ตัวนี้ครับให้ไฟมาอยู่ข้างล่างมันก็จะเป็นแถวล่าง electone electric นะครับไล่ไปเลยนะครับมาริมบ้า ออร์แกน แอคคอร์เดียน ทรัมเป็ต string สองนะครับไล่ไปตามนี้เลยครับเสียงนะครับโอโบ เสียงหนาๆเลยนะครับผม ซีน ฮาร์ป แฟนตาซี อ่าเบสนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเสียงนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะนะครับจังหวะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับจังหวะอยู่แถวนี้ เวลาเล่นจังหวะนะครับอันนี้ควบคุมจังหวะก็จะมีสามตัวนะครับสตาร์ท อันนี้คุณยังใช้จังหวะ begin อยู่นะครับ อ่าสตาร์ทนี่โซโล่กลอง อันนี้ intro ending นะครับจบนะครับ จบตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะจบ หยุดเลยอ่าก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับอันนี้ความเร็วนะครับช้าเร็ว ช้าเร็วตรงนี้เลยเลยนะครับ จังหวะก็มีในจังหวะร็อก นะเหมือนกันนะครับแถวบนแถวล่างถ้ากดให้ไฟย้อนบนก็จะใช้แถวบนนะครับเนี่ยล็อก อ่าจังหวะล็อกจังหวะแปด beat สิบหก beat ดิสโก้ ป๊อป slow rock สวิงแซมบ้าบอสโนวาวอลนะครับด้านล่างก็จะมีล็อก สอง ดิสโก้สองป๊อปล็อกเรเก้แทงโก้ begin นะครับอันนี้ก็ใช้ begin นะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับผมตรงนี้ใช้งานได้เลย อ่าเดี๋ยวจะลองนะครับถ้าเราจะเล่นคอร์ดนะครับให้เราเลื่อนตรงนี้ลงมาที่สองนะครับ เลื่อนมาใช้อ่า finger ตรงนี้นะครับรุ่นนี้มี MIDI ด้วยนะครับผม MIDI ต่อ เชื่อมกับคีย์บอร์ดเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับต่อสายแจ็คเป็นคู่นะครับ แอล อาร์ นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นถือว่าเป็น รุ่นหนึ่งที่ต้องใช้สายต่อสองอันนะครับรุ่นดีขึ้นมาหน่อยนะครับโซโล่กลอง จะว่า begin นะครับผมฝึกเล่นได้หลายเพลงนะครับเพลงเก่าๆนะครับก็เล่นเล่นได้นะครับ เสียงโอโบนะครับ